ดูดวงศาสตร์จีนของผู้ที่เกิดปีขาลในปี 2567 ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนธันวาคมพร้อมวิธีเสริมดวงโดยหมอปอเทพยาน ดวงแต่ละด้านจะเป็นอย่างไรกันบ้าง มาฟังกันค่ะ เดือนมกราคม ด้านการงานเป็นช่วงแห่งการเปลี่ยนแปลง พัฒนาแล้วงานจะดีขึ้น ยิ่งใหญ่ขึ้น ทำธุรกิจเห็นผลเห็นกำไร ส่วนคนที่ทำงานประจำมีเกณฑ์การโยกย้ายจะได้ไปที่ใหม่ที่ต้องการ คนแวดล้อมก็ถูกใจ เป็นตำแหน่งที่รอคอยอยู่ ด้านการเงิน มีดวงเสี่ยงโชค ใช้เลขที่ฝันหรือบ้านเลขที่ ที่คิดอยากได้บ้านมานาน ช่วงนี้มีเกณฑ์ได้บ้านแบบผ่านฉลุย การเงินพร้อมที่จะดูแลครอบครัวจากที่อดออมมานาน ก็สามารถมีบ้านได้ทำสิ่งดีๆต่างๆได้คล่องมือขึ้น ด้านความรัก คนที่มีคู่ที่เล็งไว้ว่าอยากจะแต่งงาน คิดอยากจะลงหลักปักฐานสร้างตัวกัน ก็ให้ตัดสินใจได้เลยในช่วงนี้ ส่วนคนโสดจะเจอคู่ที่มีรสนิยมตรงกัน จริงจังถึงขั้นแต่งงานมีครอบครัว เราเจอเองเลือกเองตรงตามสเปคแน่นอนค่ะ ด้านสุขภาพ สุขภาพแข็งแรงไม่มีปัญหา วิธีเสริมดวงแก้เคล็ด ให้ปล่อยปลา 12 ตัว สักการะขอพรพระราหู หรือถวายสิ่งของมีคม เชิงเทียนทองเหลือง มีดโกน หรือเข็ม เดือนกุมภาพันธ์ ด้านการงาน คนเล่นหุ้นจะดวงเฮง ช่วงนี้ขยับขยายทีมงานมีหุ้นส่วน รวมเป็น partner กับใคร ก็ประสบความสำเร็จ ผู้ใหญ่ผู้หญิงเอ็นดูอุปถัมภ์เกื้อกูล จะเปลี่ยนงานย้ายงานก็สำเร็จตามที่ตั้งใจ ด้านการเงิน มีเกณฑ์ถูกลอตเตอรี่จากเลขที่ฝัน ที่อยากได้บ้านในช่วงนี้ มีเกณฑ์จะได้บ้านแน่นอนค่ะ ด้านความรัก คนมีคู่ พากันออกงานสังคมเจอเพื่อนฝูง เจอญาติของทั้งคู่ แล้วก็จะมีเรื่องดีกลับมา ส่วนคนโสด อาจจะเจอคู่ระหว่างการเดินทาง ช่วงนี้ให้ออกทริปต่างจังหวัดต่างประเทศได้เลยนะคะ ด้านสุขภาพ สุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์มากๆในช่วงนี้ ที่ป่วยมาจะได้ยาดีได้หมอดี อาการจะดีขึ้นเรื่อยๆ วิธีเสริมดวงแก้เคล็ด สักการะพระเจ้าตากสิน พระนเรศวร เทพเจ้ากวนอู และนักรบทั้งหลาย เดือนมีนาคม ด้านการงาน งานเริ่มเข้าที่เข้าทาง มั่นคง เห็นกำไรสบายขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะมากๆ ทำให้ตั้งตัวได้ ผู้ใหญ่ผู้ชาย เจ้านายสนับสนุน มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิต ด้านการเงิน วาจาพารวย พูดขออะไรคนก็ให้ ลูกค้าก็อยากจะเข้ามาซื้อของจ่ายเงิน แถมมีเกณฑ์เสี่ยงดวง แล้วจะถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ ด้านความรัก คนมีคู่รักชื่นมื่น มองเห็นอนาคตร่วมกัน คู่ที่ทำงานร่วมธุรกิจกันจะเฮงเจริญรุ่งเรือง ด้านคนโสดจะได้รับข่าวดีจากผู้ใหญ่ แนะนำคนดีๆมาให้รู้จัก เป็นผู้ใหญ่กว่า และฐานะมั่นคง ด้านสุขภาพ สุขภาพแข็งแรงไม่มีปัญหากวนใจ ที่เจ็บป่วยมาจะค่อยๆทุเลาลง วิธีเสริมดวงแก้เคล็ด ให้ทำบุญด้วยสิ่งของเป็นคู่ ตักบาตรพระ2รูป ปล่อยนกปล่อยปลา2คู่ เดือนเมษายน ด้านการงาน ช่วงนี้มีอารมณ์ศิลปิน ให้นำมาสร้างสรรค์ผลงานที่ไม่เหมือนใคร มีแต่กัลยาณมิตรอยากร่วมงานกับเรา ลองฟอร์มทีมขึ้นมาใหม่ แล้วทำสิ่งที่เคยอยากทำมานาน จะสำเร็จลุล่วงค่ะ ด้านการเงิน การเงินหมุนเวียน รายได้เข้ามาคล่องตัวขึ้นเรื่อยๆ ด้านความรัก คนที่มีคู่ที่ทำธุรกิจร่วมกัน ช่วงนี้ดวงจะเฮงมากๆ อารมณ์ดีคุยกันสนุกสนาน ส่วนคนโสดจะเจอคนสายเปย์เข้ามา แถมจริงใจกับเรา อยากจะใช้ชีวิตร่วมกันในอนาคตอีกด้วย ด้านสุขภาพ สุขภาพยังดี ร่างกาย จิตใจ สดใส วิธีเสริมดวงแก้เคล็ด ให้ใส่เครื่องประดับเพื่อเพิ่มราศีให้กับตัวเอง หรือหาทริปเดินทางท่องเที่ยว เพื่อเพิ่มพลังบวกให้กับตัวเองค่ะ เดือนพฤษภาคม ด้านการงาน เพื่อนร่วมงาน หุ้นส่วน เพื่อนร่วมทีม ช่วงนี้ดีมากๆ จะทำให้สบายอกสบายใจในการทำงาน คนทำธุรกิจรับงานใหญ่ได้เลยไม่ต้องกลัว เพราะช่วงนี้ดวงเฮงแบบสุดๆ ด้านการเงินสบายขึ้นกว่าเดิม เริ่มมีกินมีใช้ หมุนเงินได้บ้าง ด้านความรัก คนมีคู่สละชีวิตเดี่ยวแล้วใช้ชีวิตคู่ในช่วงนี้ ก็จะส่งเสริมให้ชะตา พลิกจากร้ายกลายเป็นดี ส่วนคนโสด เนื้อคู่มาแล้ว เป็นคนมั่นคงทางจิตใจและการเงิน อาจมากกว่าการติดต่องานกันนะคะ ด้านสุขภาพ สุขภาพดีชีวิตร่าเริง วิธีเสริมดวงแก้เคล็ด เพิ่มการทำบุญให้ทำทานมากขึ้น เมื่อได้มาก็ให้คืนสังคมกลับไปบ้างค่ะ เดือนมิถุนายน ด้านการงาน คนทำธุรกิจ งานประจำ กำลังเจอคู่แข่งคนสำคัญปรากฏขึ้นในงาน ให้ใช้ความดีและผลงานเข้าสู้ จะมีชัยค่ะ ด้านการเงิน รายจ่ายมากกว่ารายรับไปไกลมาก พยายามหาช่องทางใหม่ในการทำงานให้ได้รับรายได้ จะดีกว่ารอคอยให้อะไรต่างๆดีขึ้นด้วยตัวของมันเอง ด้านความรัก คนมีคู่ระวังการทะเลาะกันเพราะเรื่องเงิน ทรัพย์สิน คนทำธุรกิจร่วมกัน ให้แบ่งสรรปันส่วนให้ชัดเจน ส่วนคนโสดยังไม่มีเกณฑ์จะเจอคนรู้ใจในช่วงนี้ ด้านสุขภาพยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ระวังเรื่องปวดหัวไมเกรน อาการปวดหลังต่างๆ จากการนั่งทำงานและการคิดงานอย่างเคร่งเครียด วิธีเสริมดวงแก้เคล็ด ให้ถวายเชิงเทียนทองเหลือง กระถางธูปทองเหลือง อย่างน้อย 7 นิ้ว เดือนกรกฎาคม ด้านการงานมีเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนงานใหม่ ที่ทำงานมานานจะได้เลื่อนขั้นสักที ส่วนคนที่ทำธุรกิจ ธุรกิจใหม่ โปรเจกต์ใหม่ ปิดดีลได้แน่นอนค่ะ ด้านการเงิน รายได้มาจากการทำงานช่องทางใหม่ๆ ลองเสี่ยงดวงดูบ้าง อาจจะมีโชคก็ได้นะคะ ด้านความรักสำหรับคนที่มีคู่ ผู้ที่แต่งงานแล้ว คิดฝันไว้ว่าอยากจะมีลูก ก็มีสิทธิ์ลุ้นมากๆในช่วงนี้ คนรักกันมีความสุขสดชื่นดีค่ะ ส่วนคนโสดมีเกณฑ์พบรักกับคนอายุน้อยกว่า ที่เข้ามาทำให้คุณหัวใจกระชุ่มกระชวย ด้านสุขภาพ สุขภาพดี แข็งแรง แต่ที่เจ็บป่วยมาจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ วิธีเสริมดวงแก้เคล็ด ให้สักการะขอพร พระเจ้าตากสิน พระนเรศวร เทพเจ้ากวนอู เดือนสิงหาคม ด้านการงาน ผู้ใหญ่ เจ้านายผู้หญิง จะอุปถัมภ์ช่วยเหลือเรื่องงานในช่วงนี้ หรือที่ลงแข่งขัน ชิงทุนเรียนต่อต่างประเทศ ก็มีเกณฑ์เข้ารอบสุดท้ายโดยผ่านฉลุย ด้านการเงินที่อยากได้บ้านมานาน ช่วงนี้จะมีเงินก้อนเข้ามาให้ซื้อบ้านได้สำเร็จ การเงินหมุนเวียนคล่องตัวขึ้นเรื่อยๆ ด้านความรัก คนมีคู่ คู่ของเราทำอะไรก็ถูกอกถูกใจตัวเราและผู้ใหญ่ฝั่งเราไปซะหมด คนโสด ออร่าจับ จะมีแม่สื่อเป็นผู้ใหญ่ผู้หญิง จะแนะนำว่าที่แฟนมาให้เราค่ะ ด้านสุขภาพ สุขภาพยังคงดี ไม่มีปัญหาใหญ่ใดๆ วิธีเสริมดวงแก้เคล็ด ให้ปล่อยปลา6ตัว สักการะพระแม่กวนอิม พระแม่ธรณี เดือนกันยายน ด้านการงาน งดหรือเลี่ยงการลงทุนในเรื่องหุ้น คนใกล้ชิดอาจสร้างความปวดหัวในงานให้เราได้ ฉะนั้นช่วงนี้คิดทำอะไรต้องทำด้วยลำแข้งของตัวเอง อย่าผ่านใครจึงจะสำเร็จ ด้านการเงินมีปัญหาอุปสรรคติดขัดเรื่องการเงิน อาจจะยังหมุนเงินไม่ทัน ให้ประหยัดอดออมอีกนิดนะคะ ด้านความรัก คนมีคู่ อย่าให้งานมาทำลายความสัมพันธ์หรือบรรยากาศระหว่างคุณกับแฟน หากอยู่ที่บ้าน อย่าคิดถึงเรื่องงาน ให้ใช้เวลากับครอบครัวแบบเต็มที่ คนโสด ช่วงนี้หากใครแนะนำคนโสดมาให้ ต้องระวังให้เช็คโปรไฟล์ให้ดีๆ ด้านสุขภาพ ระวังเรื่องเกี่ยวกับภูมิแพ้ ไมเกรน การปวดเมื่อยต่างๆ รวมไปถึงระบบการหายใจด้วยค่ะ วิธีเสริมดวงแก้เคล็ด ให้ถวายน้ำเปล่า น้ำแข็ง กระติกน้ำร้อน กาน้ำร้อน ตู้เย็น หรือตู้แช่ เดือนตุลาคม ด้านการงาน การงานเริ่มมั่นคงขึ้นเรื่อยๆ ที่วางแผนไว้จะบรรลุเป้าหมาย ที่รอคอยการปิดดีลช่วงนี้ผ่านสำเร็จอย่างแน่นอน ด้านการเงิน เก็บหอมรอมริบมานาน มีเงินงอกเงยก็ช่วงนี้แหละค่ะ สามารถใช้จ่ายสิ่งที่ต้องการได้บ้าง หลังจากที่ต้องเจอกับสถานการณ์ที่ยากลำบากมานาน ด้านความรัก คนมีคู่ที่คิดเร่งสร้างเนื้อสร้างตัวร่วมกัน จะดีมากๆในช่วงนี้ รักกันดี ไม่มีปัญหาบุคคลที่3 ส่วนคนโสด โลดทั้งใบกลายเป็นสีชมพูเต็มที จะเจอคนที่ดี คนที่จริงใจเข้ามาในเร็วๆนี้ ด้านสุขภาพ สุขภาพยังแข็งแรงดีค่ะ วิธีเสริมดวงแก้เคล็ด ให้ย้ายที่อยู่ ที่นอน ย้ายเตียง หรือทำศัลยกรรม เดือนพฤศจิกายน ด้านการงาน คุณคือคนดวงเฮงเรื่องงานในเดือนนี้ ผลงานของคุณเข้าตาผู้ใหญ่ เจ้านายผู้ชายจะช่วยเหลืออุปถัมภ์ให้ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสูงขึ้น ดีขึ้น และใหญ่ขึ้น คนทำธุรกิจก็จะมีแต่ความมั่นคง มั่นคง และความเฮง ด้านการเงินที่รอคอยเงินก้อนมานานจะได้ในช่วงนี้ เรื่องเงินจะผ่านฉลุย ด้านความรัก คนมีคู่มีความสัมพันธ์เหนียวแน่นรักกันดีมากในช่วงนี้ ที่วางแผนอยากจะแต่งงานก็สามารถจัดได้เลยค่ะ ส่วนคนโสดจะมีคนถูกใจเข้ามา ที่เป็นผู้ใหญ่กว่าเราทำงานเก่งและส่งเสริมเราทั้งเรื่องส่วนตัวและเรื่องงานอีกด้วยค่ะ ด้านสุขภาพ สุขภาพดีไม่มีปัญหาใดๆ วิธีเสริมดวงแก้เคล็ด ให้หมั่นทำบุญถวายสังฆทาน เดือนธันวาคม ด้านการงาน งานยังไม่เป็นผลดีอย่างที่คิด ที่รอคอยจะปิดดีลหรือการเซ็นสัญญาต่างๆ อาจจะยังไม่บรรลุเป้าหมายสมดังตั้งใจ คนทำงานประจำอย่าเพิ่งเปลี่ยนงานในช่วงนี้ ให้อดทนอยู่ที่เดิมไปก่อน ด้านการเงิน งดการซื้อของชิ้นใหญ่ เช่น อสังหาริมทรัพย์ หรือบ้าน อาจจะหมุนเงินไม่ทัน และอาจจะเป็นหนี้ ด้านความรัก คนมีคู่ใช้ความอดทนและเหตุผลคุยกัน งดการใช้อารมณ์ในการสื่อสารช่วงนี้ ส่วนคนโสดยังไม่เจอคนถูกใจเข้ามา ด้านสุขภาพให้ระวังเรื่องภูมิแพ้ ไมเกรน หรือเรื่องเกี่ยวกับระบบหายใจ ควรพาตัวเองไปอยู่ในที่ที่อากาศบริสุทธิ์ และสภาพแวดล้อมดีๆ วิธีเสริมดวงแก้เคล็ด ให้หมั่นสวดมนต์ปฏิบัติธรรมเข้าวัด และถือศีลในช่วงนี้